ดูดวงชาวราศีธนู งูใหญ่ตามติดให้รวยเป็นเศรษฐี งูใหญ่ก็คือองค์พญานาคก็ได้ งูใหญ่ก็ได้ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับก็ได้ ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของชาวราศีธนู สิ่งที่มองไม่เห็น โชคชะตาของชาวราศีธนูรวยเป็นเศรษฐี โชคชะตาของท่านกำลังมีคนส่องแสงนำทางให้ ก็บอกแล้วไงว่างูใหญ่ตามติด ส่องแสงนำทางให้ท่านรอดพ้นกับปัญหา ถ้าไม่งั้นจะอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ แต่โชคชะตาด้วยดวงเศรษฐี จะส่องแสงลงมาสู่ตัวท่าน โง่เฮงมันจับ คนมันหน้าตาดี คนมันร่ำรวย คนมันเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ชิงไหวชิงพริบ มีคนใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายกับตัวท่านนะครับ สิ่งต่างๆ งูใหญ่ก็คอยปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านรอดพ้นไปได้ โชคชะตาช่วงไหนที่ตกต่ำย่ำแย่ก็จะพลิกขึ้นมาเหมือนดวงแมวก้าวชีวิต ดวงชะตาของท่านรู้สึกอึดอัดในบางครั้งบางคราว แต่ก็รอดพ้นมาตลอด ครับสิ่งต่างๆจะเกิดข่าวดี เกิดการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่งานใหม่ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทุ่งข้าวเหลืองอร่าม เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ได้รับข่าวสารจากคนอายุน้อยกว่า ซึ่งนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาและได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญดวงชะตาจะได้ริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ครอบครัวของคุณ ม้าพยองจะอ่อนโยนมากเกินไปก็ไม่ได้บ่งบอกถึงการฮึกเหิมต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ถึงจะแสงสว่างลงมาก็แปลว่าธุรกิจการงานต้องคิดต้องทำอย่าเชื่ออะไรง่ายๆ การชิงไหวชิงพริบการที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ท่านจะต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น ไม่งั้นอาจจะโดนลุมถึงลุมยำ ครับดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้มองการไกลถึงอนาคต เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ การลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมจะส่องแสงสว่างไปถึงผู้คนเยอะแยะมากมาย ท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างและเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มนต์เสน่ห์จะเข้ามาสำหรับชาวราศีธนูจะได้ลื่นเริงสังสรรค์เล่นเพลงบรรเลงความรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาอำนาจเศรษฐีเงินล้านบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับงูใหญ่ตามติดแล้วให้สังเกตให้ดี ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง สังเกต อนาคตอันการใกล้ มองและแก้ไขปรับปรุง ครับ ผ้าคลุมที่คลุมเอาไว้คือบ่งบอกถึงความปกปิดซ่อนเร้น นะครับกับทุกสิ่งทุกอย่าง การลื่นเริงสังสรรค์การแช่มชื่นราบรื่นนะครับทานที่ท่านจิตใจอ่อนโยนเป็นพิเศษ การที่ปัญหาต่างๆได้คลี่คลายได้ปรับปรุงแก้ไข ในดวงชะตาแห่งโชคลาภ ม้าพยองนะครับเกิดขึ้นอัศวินถือดาบขี่ม้าขาวประหารศัตรูหมู่มาร จะได้แก้ไขได้ปรับปรุง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นวงล้อแห่งวัฏจักร ท่านจะรู้สึกเกิดความเร่าร้อนเกิดความร้อนแรง เกิดเรื่องราวต่างๆที่มุ่งตรงไปข้างหน้าแต่ไม่ควรที่จะปะทะ จิตใจที่ห้าวหาญ ในการเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในการทำธุรกิจ จะมีข่าวดีเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงและการริเริ่มต้นใหม่ ครับหลบหลีกซ่อนเร้น เป็นจุดสิ้นสุดเป็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักร เป็นคนที่ทำในสิ่งต่างๆที่มีความสมบูรณ์ เป็นบทสรุปสุดท้ายของชีวิตจุดเริ่มต้นการแปรเปลี่ยน ท่านจะได้สมหวังดังใจหมาย การสมปรารถนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การได้รับความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสะดวกสบาย มีสุขภาพที่ดี มีความสุข มีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เป็นคนที่มีความสุขในการได้รับสิ่งต่างๆ เป็นคนที่มีงานมีการที่ดี ได้รับเงินทองมากมายมีฝันที่เป็นจริง มีความปรารถนาที่จะทำการแต่งงานคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา เมื่อคุณอธิษฐานต่อดวงดาวความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง โชคชะตาคุณจะได้รับผลประโยชน์และผลกำไร การมีชีวิตที่หรูหราความยินดีกับปัญหาต่างๆบางครั้งบอกถึงความใจแคบ เอาเปรียบคนอื่นก็มีบ้าง ขึ้นอยู่กับคนมอง การได้รับสิ่งที่ตนเองปรารถนาเป็นคนที่มีชีวิตอย่างหรูหราเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเอง ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ปรับปรุงแปรเปลี่ยน พัฒนาทันทีทันใด การยึดมั่นในตนเอง การอยู่ในตำแหน่ง ที่มีความได้เปรียบคนอื่น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี การลุกขึ้นยืนต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม มีความพยายามที่อยู่บนจุดสูงสุด มีความสำเร็จในการแข่งขัน ที่ต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง มีความได้เปรียบผู้อื่น มีความรู้สึกที่กล้าหาญไม่ท้อแท้ต่อปัญหา มีความแข็งแกร่งการต่อสู้อย่างยากลำบาก ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้ปะทะนะครับ ความรักของคุณจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาครับ ความแช่มชื่นราบรื่น การประจบประแจงจะบังเกิดครับ ปัญหาตึงเครียดก็บังเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นงูใหญ่ก็เข้ามาจัดเต็มเยอะไปนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ท่านเข้ามาทดสอบดวงท่านแล้ว ท่านควรที่จะต้องต่อสู้กับศัตรูหมู่มารและยืนหยัดเอาให้ชนะ อัศวินถือถ้วยทอง พาพายุมา ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา วงล้อแห่งวัฏจักรนะครับ ท่านจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดกับผู้คนเยอะแยะมากมาย แสงสว่างบังเกิด ดวงตาเห็นธรรม โชคชะตาจะได้รับโอกาสทองได้รับถ้วยทอง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนา จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและจะร่ำรวย ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับ ให้ทิปสนับสนุนทางช่องได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ